สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมาเล่นสนุกกับเราของเล่นเด็ก Toys Thai วันนี้เราก็มีอะไรที่น่าตื่นเต้นมากๆมาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้วนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงหน้าในมือนี้ก็เป็นชุดประกอบของเลโก้นั่นเอง ว่าแต่เลโก้อันนี้มันพิเศษยังไงล่ะหรอ เพราะว่าเลโก้ที่เรามีในมือสามอันเนี้ยเป็นอันที่เพิ่งปล่อยมาสดๆร้อนๆเลยค่ะ เป็นชุดใหม่ล่าสุด ซึ่งเป็นตัวเอกหรือว่าเป็นตัวเลโก้ที่เป็น star ค่ะ อยู่ในคอลเลกชันตัวละครที่เด่นและโด่งดังที่สุดของเลโก้นั่นเอง ตอนนี้ในมือเราก็มีสามตัวใหม่ล่าสุดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาประกอบให้เพื่อนๆดูกันเลยว่าสามตัวเนี้ยมีเจ้าอะไรบ้างเนาะ ชื่อเรายังจะไม่ขอบอกดีกว่า อันจริงๆแล้วเราไม่รู้นะคะว่าชื่ออะไรเดี๋ยวเราจะขอให้เป็นการบ้านให้เพื่อนๆตามหากันเอง แต่อันนี้เป็นคอลเลกชันสุดฮิตนะคะ ที่เพิ่งออกมาใหม่สดๆร้อนๆเลยทีเดียวมันเรียกว่า minifigure สำหรับของเล่นเลโก้อันนี้นะคะ ก็จะเหมาะสำหรับเด็กอายุ ห้า ปีขึ้นไป นั่นเอง นี่ก็คือบรรดาชุดตัวเอกของเลโก้ทั้ง สิบหก แบบนะคะ จะเห็นได้ว่าอันนี้เราเป็น เออ เป็นใครนะ ก็จะเป็นหุ่นแบบกล้ามโตซิกแพคอะ เออ พร้อมลงชายหาดมาเล่นชายหาดมาเล่นเซิร์ฟอะไรเงี้ย นี่พร้อมจะไปเล่นโต้คลื่นนะคะ โอ้โห พร้อมจริงๆเลย เราก็ได้หุ่นหนึ่งตัวแล้ว เดี๋ยวพอตัวที่สองเดี๋ยวเรามาแกะกันไปพร้อมๆกัน สามตัวจากทั้งหมด สิบหก ตัวในคอลเลกชันสุดฮิตของเลโก้ มาดูซิกันว่าตัวที่สองเนี่ยเราจะได้ตัวอะไรกันนะคะ ตัวที่สองอันนี้ ดูจากสีแล้วมันเหลืองๆฟ้าๆใช่ไหม เราอ่าไม่มีอะไรแล้วเนาะ เรามาเปิดให้ดูกัน ดูจากสีแล้วน่าจะเป็นตัวขวาล่างเห็นไหม สีสิบ สิบหก เลขสิบหกนะคะ ก็จะเป็นผู้หญิงที่มีเบบีถือทารกอยู่ในมือกำลังอุ้มทารก เราก็จะประกอบ โอ้ย ของเล่นเลโก้นี่คลาสสิกมากๆ นี่นะคะ ก็ได้เบบีเสียบหัวเข้าไป มีนมให้ด้วย มีฐานให้ยืน แล้วคุณแม่ก็ต้องอุ้มคุณลูกใช่ไหม นี่อุ้มคุณลูกอยู่ในมือนี้ แล้วก็จะมี นม เราวางไว้ เอ๊ะ ให้มันอยู่ตัว ต้องค่อยๆเอียงๆนิดนึงนะคะ นี่ เรียบร้อยแล้ว ส่วนชุดที่สามจะเป็นอะไรกันนะ มาดูกันเลยดีกว่า ดูจากสีแล้ว นี่จะเป็นตัวขวาบนเนาะ เป็น คนกำลังเล่นเกมอยู่นะ น่าจะใช่ เหมือนจะเป็นวิดีโอเกม นี่เห็นไหมมีคำว่า player หนึ่งด้วย ก็คือผู้เล่นที่หนึ่งนั่นเอง สวมวิกให้ สวมผมให้ แล้วก็ถือจอย เป็นจอยคอนโซลเวลาเล่นเกมอะไรอย่างนี้ นี่ พร้อมกับการเล่นเกมเรียบร้อยแล้ว เราก็ได้ตัวละครเอกของเลโก้ นี่ค่ะ เราก็ได้ตัวละครเอกของเลโก้ทั้งสามตัวเลยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ มีทั้งเกมเมอร์ มีทั้งคุณแม่ ถือคุณลูก ถือทารก baby แล้วก็มีผู้ชายซิกแพคกล้ามโตมาก ใส่แว่นดำ กำลังอยู่ชายหาด อันนี้ก็เป็นตัวละครสามตัวที่เราได้มาจากชุดเซ็ต สิบหก ซูเปอร์สตาร์ที่ออกมาใหม่ล่าสุดของเลโก้นั่นเองนะคะ เพื่อนๆชอบอันไหนกันบ้างเอ่ย ชอบเกมเมอร์ ชอบคุณแม่หรือว่าชอบคุณผู้ชายกล้ามโตคนนี้ เออ ยังไงก็บอกพวกเราด้วยได้นะคะ ในช่อง comment section ข้างล่าง สำหรับในแผ่นอันนี้มันก็จะมีบอกว่ามีคอลเลกชันไหนอีกบ้าง ทั้ง สิบหก แบบนั่นเอง เพื่อนๆชอบหรือไม่ชอบยังไงเนี่ย หรือคิดยังไงก็ช่วยกันเขียนมาให้พวกเราอ่านกันบ้างเนาะ พวกเราจะได้รู้ว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้าง ค่ะ ทุกความเห็นมีค่าเสมอนะ สำหรับวันนี้รีวิวของเล่นของเราก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ มาพบกับพวกเราได้ใหม่ในตอนหน้า อย่าลืมกดติดตาม YouTube Channel แล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้พวกเราต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ